สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบางเมืองที่เคารพรักทุกท่านครับผมนายประสิทธิ์ เจตน์ทรงธรรมผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเมืองคณะก้าวหน้าบางเมืองนะครับเบอร์3นะครับและก็สมาชิกสทตั้งแต่เบอร์13ถึงเบอร์18นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวบางเมืองที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะนำทุกท่านนะครับมารับทราบนะครับปัญหาอีกอันหนึ่งของเทศบาลบางเมืองของเราที่พ่อแม่พี่น้องชาวบางเมืองทุกท่านเรียกร้องนะครับและก็นำเสนอเข้ามาที่คณะก้าวหน้าบางเมืองของเรานั่นคือกล้องวงจรปิด CCTV นะ กล้อง CCTV นั้นนะครับมีความสำคัญมีประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องชาวบางเมืองทุกท่านเพราะในสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะครับมีกลุ่มมิจฉาชีพหรือโจรผู้ร้ายนะครับเยอะมากนะครับกล้อง CCTV นี้นะครับมีประโยชน์อย่างไรกล้อง CCTV นะครับสามารถทำให้พ่อแม่พี่น้องมาย้อนดูภาพเหตุการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้เพราะฉะนั้นนโยบายของคณะก้าวหน้าบางเมืองนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องไว้วางใจนะครับเลือกผมนายประสิทธิ์ เจตน์ทรงธรรมผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลบางเมืองเบอร์3คณะก้าวหน้าและคณะผู้สมัครสทนะครับคณะก้าวหน้าตั้งแต่เบอร์13ถึงเบอร์18นะครับการติดตั้ง กล้องวงจรปิด CCTV นั้นเป็นนโยบายเร่งด่วนของคณะก้าวหน้าบางเมืองเป็นอย่างยิ่งนะครับเราจะสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับในทุกชุมชนและก็ถนนซอยทุกเส้นนะครับจะต้องมีกล้อง CCTV กล้องวงจรปิดเพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบางเมืองทุกๆท่านนะครับ ครอบครัวพร้อมเวลาพร้อมทีมงานพร้อม
ก้าวให้ไกลก้าวด้วยหัวใจก้าวด้วยศรัท